ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อืม เออดันสวยเพื่อนดันสวย อ่า ผมสวนนะครับผมสวนนะครับผมสวนนะครับดักเงาเลยครับจังหวะนี้ กลับมาเอาไม่กลับมาแบบนี้ ไม่กลับมาแบบนี้เอ้ยทำไมมันไม่ไป อ่ะมาเจอชูอยู่ตรงนี้ซะได้ นี่ไง ก่อนจะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้าน Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ให้บริการมากว่าสามปีเติมง่ายสะดวกปลอดภัยทางเพจจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับปลอดภัยไว้ใจได้เติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านโบนัสเพชรสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online Valorant หรือว่า Call of Duty Warzone และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับก็สามารถเติมได้นะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าแบบมันปรับใหม่มาแล้วแบบ มันจะ buff เก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะใน patch note เขาเขียนบอกว่าไอ้สกิลหนึ่งเนี่ยมันแบบปรับให้แบบสกิลหนึ่งสองครั้งหรือว่าสกิลสองแล้วแบบระยะการ buff สกิลโจมตีครั้งถัดไปมันจะได้พอดีนะครับผมนึกว่าจะไม่สองนะครับนึกว่าต้องเก็บ creep สามตัวนะ เอ้ยไม่ตายแฮะ เราก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยโดน slow ครับโดน slow เฮ้ยมีโนวาเลียอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหเกือบ อืมผมออกชิ้นเต็มก่อนดีไหม ผมว่ายังไม่ออกชิ้นเต็มดีกว่าครับออกดาบเจ็ดสมุดมาก่อนดีกว่า หรือว่าจะออกไอเทมใหม่ด้วยอีกดีหรือดาบเก้าเก้าเก้าอะครับ <laughs> โอ้โหแต่โดนไอ้นี่ก่อน เอือเรียบร้อย โดนเขามาเติมถึงก่อนอ่ะ เอาไหนเพื่อนเอามาไหน เออเจอเพื่อนผมบ้างนี่ไงเจอเพื่อนผมบ้างเออเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมรับกลางไปเลยแล้วกันนะ จุกจุก <laughs> เจอจุกหลบไป สวย ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ อืม เออดันสวยเพื่อนดันสวยอ่า ผมสวนนะครับผมสวนนะครับผมสวนนะครับสวนนะครับตีผมไม่ตายเนี่ยโอ้จำชื่อตัวละครไม่ได้ อ่าเขาไม่เตะซะด้วยเขารอเตะผมรอเตะผม เอ้ยอันตีไปแล้ว มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ้ย <laughs> ไม่ตาย ไม่ตาย คือแบบเขากะจะเล็งผมอย่างเดียวอะ เห็นแบบผมเป็นโกเซนหน่อยแหม จะเล็งแต่เราเลยนะเพื่อน กะไม่เอาคนอื่นเลยอะดิ สามพันสอง สามพันเก้า เว้ย แต่มีอาเขาแบบ มีอาเขาได้ค่าไปห้าเลยนะ อ๋อ ฮิวเคิร์ด ผมไม่รู้ว่าแบบถ้าผมเตะทีนึงอะ มันติด passive ฮิวเคิร์ดอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่ติด passive นี่หว่า แบบนี้ก็ล่วงดิครับ ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนอะแบบเวลาฮิวเคิร์ดมันโดน stun อะมันจะติด passive ใช่ไหมทำให้แบบมันใบ้ไอตัวที่ stun มันอะ โอเค ได้กลางแล้ว เดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนตรงนู้นดีกว่า เฮ้ย อย่าทำจอเฮดเรา <laughs> ตายเอง โนวาเลีย ป่านี้ นี่ผมออกรองเท้าชิ้นเต็มมาก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ย ไปเล่นล่างกันหมดเลย มีคนโผล่มาบนไหม ไม่มีครับ โผล่ล่างกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวไปเอาป้อมบนก่อน กำลังไปช่วยเพื่อน ความช่วยเหลือกำลังไปถึง แล้วเราก็จะโดนลุมสาม นี่ไง เออ โอ้โห หลบได้จ้า หลบได้แล้ว เตะคืนเลยครับ <laughs> เฮ้ย เฮลเคิร์ดเรา ใจเย็นเพื่อน ผมไม่คิดว่าเพื่อนจะเข้านะ เมื่อกี้แบบเพื่อนเห็นหน้าปุ๊บวิ่งใส่เลยอะ อีกฝั่ง แอล ขวายังไม่ได้เช็คนะฮะ เอ้ย คลอส สวัสดีครับ อืม เอ้ย เอ้ย เขาโดดแล้ว โดดแล้ว โดดแล้ววันนี้ สวนได้ครับ สวนได้เพื่อน เอ้ย เอาดิ มีอาเรา สวย โนวาเลียเขามี skill ไหมอะ เอ้า เดี๋ยว ผมกด skill ไม่ติด โอ้โห <laughs> กดเลื่อนไปตั้งนาน เนี่ย เอ้ย ทำไมมันไม่ไป อ่ะ มาเจอชูอยู่ตรงนี้ซะได้ นี่ไง กะจะมาดักเรา ดักเราตายเองหลายรอบนะครับ ไอชูเนี่ย ดักแบบเยือกเย็น เอ้ย แต่เพื่อนเราโดนก่อน โอ้โห สามตัว ว่าจะไปช่วยอยู่ ไม่ไปแล้วเพื่อน ตัวใครตัวมัน <laughs> เฮ้ย ห้าตัวนั้นน่ะ เขาเห็นเรานะ เมื่อกี้ เหมือนจะเห็นเรานะ หรือเปล่า อ๋อ ตีหลอด ไม่เห็นเรานะ อืม โอ้ย เอาเอาเอา <laughs> โดน ulti ไปเมื่อกี้ มีอาเขากด ulti อ่ะ ผมกด ulti ซ้ำรอบสองไม่ติดนะ ลาดหลอดไม่ทันด้วยเมื่อกี้ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ไม่เข้านะเมื่อกี้ เออ มีอาเรา เอาดิ อีกฝั่งหมดแล้วเพื่อน มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว เออ เอาดิครับ เอาดิครับ มีละ มีอายิงมัน ยิงมัน ulti อะไรคอส เออ เรียบร้อย บึม ซาเวียไปหนึ่งที ถ้าผมได้ดาบเขียวอีกชิ้นหนึ่ง แล้วผมออกเป็นในเนี่ย ไอชิ้นส่วนการเวลา ผมว่าอาจจะโอเคก็ได้นะ แต่ว่าผมแบบอยากออก damage ล้วนๆเลยตานี้ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บโนวาเลียให้เพื่อนแล้วครับ เอาเพื่อนเรา <laughs> โดนเข้าที่หน้า เอาเอามาเตะไหมล่ะชู มาเตะไหมล่ะชู ฮันแน่ ฮันแน่ นาย นายมีท่าระเบิดพลังว่าเราเพื่อน อืมไง ไอ้เพื่อนใจเย็นใจเย็น ฝั่งเราเข้าทีละนิดฮะ ต้องรอ รอเข้าพร้อมเพื่อนอ่ะ เพราะอีกฝั่ง อีกฝั่งเขาเข้าพร้อมกันเยอะฮะ ใครโดนอ่ะ วาเลียแน่เลยเลนกลาง นั่นไง
俺は決して努力を厭わない。
<laughs> เก๊กเก๊ก <laughs> จุดจบสายยืนแอค เขาคิดว่าผมจะลำสองทีไง แต่ผมลำทีเดียวอะครับ เข้าไม่ถึงไอ้โนวาเลีย นี่ไง มาดิ มาดิ มาอีกเปล่า มาอีกเปล่า มีอา มีอา มีอาเหรอ จุดจบชูสายแอคนะฮะ ดักเงาเลยครับ จังหวะนี้ กลับมา เอา ไม่กลับมาแบบนี้ ไม่กลับมาแบบนี้ก็ล่วงดีครับ วาเลียระวังโดนเก็บนะเพื่อน ไปคนเดียว ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน วาเลียอย่าไปทางนั้น มันอยู่นั่นน่ะ <laughs> วาเลียเราเดินแบบห้าวหาญมาก อ่าเรียบร้อยดี <laughs> แบบเออรู้ว่าไม่ฝั่งอยู่อ่ะ แต่ก็จะไปไงก็ใจมันรักอะไรเงี้ย เฮลเคิร์สยังไม่ได้ตีนะฮะ เฮ้ยเพื่อน โอ้ยเพื่อนโดนก่อนนะ มาไม่ทัน เดี๋ยวเพื่อนเก็บไอ้นู่นไปได้ตัวหนึ่ง อืม มานี่เพื่อน เอาหลอด เอาหลอด โอ้ยโดนซอยฟรีฮะโดนซอยฟรี จอเฮดเห็นไหมนะมีอาร์ตีไปแล้วเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมวาร์ปกลับก่อน คือฝั่งเราแบบเหมือนแบบ จูนกันไม่ค่อยติดนะ <laughs> อีกฝั่งนี่เขาเล่นกันเป็นทีมแต่ฝั่งเราแบบ ไปตัวใครตัวมันอย่างเดียวเลยนะ มันตีหลอดแล้วเพื่อนมันตีหลอดแล้ว ดูดิอีกฝั่งเขาแบบรวมห้ากันแล้ว <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ ค่อยๆเข้าทีละตัว ไหนตัวหลัง เฮ้ยไม่ถึง <laughs> หลบได้เพื่อนหลบได้ฮะ เหลือเฮลเคิร์สตรงนู้น เฮ้ยทำไมเพื่อนเราทำอะไรอยู่ตรงนั้นอ๋อฟาร์มอยู่ เจ๋งดีนี่ทีมเราเนี่ย คืออันนี้ผมกดมาโซโล่นะครับเพื่อนน่าจะโซโล่มาเหมือนกันนะแต่ <laughs> แต่อีกฝั่งดูดูเขาเล่นเล่นกันเป็นทีม มีอาเราได้ดาบกดหรือยังไม่ได้ออกดาบกดซะด้วยมีอาเราเอ้าเพื่อนโอ้โหเรามัวแต่ออกของอยู่ เฮลเคิร์สเข้าเลยเพื่อนมันหมดแล้ว วิ่งมาดัก <laughs> วิ่งวิ่งมาแล้วนึกว่าจะวิ่งมาเข้า <laughs> วิ่งมาจอดดักต่ออีกทีนึง แบบนิ่งมากใจเย็นมากนะฝั่งเรา ใจเย็นจนจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเพื่อนป้อมไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเฮลเคิร์สมาก่อน โดนป้ายก่อนนะครับเมื่อกี้ไม่งั้นน่าจะเตะคอตายอยู่นะ เออ เออเอาดีครับเอาดีครับฝั่งเรา โอ้ยเจอดาบกดไปทีนึงเออมีอาเออซาเวียซาเวียยังไงล็อกไปทีนึงแต่ไม่มีคนยิงครับแต่มีอามาแล้วมีอามาแล้วเออมีอามีอาตายไปดีครับ <laughs> จี จี ทีแม่ตานี้ โอเค ผมกันป้อมไว้ก่อนเฉยๆครับ รอเพื่อนเกิดเพื่อนจะเกิดทันหรือเปล่า เขาน่าจะเปิดหลอดอีกตัวหนึ่งแล้วล่ะ มันเอาหลอดอีกแล้วเพื่อนไปหลอดหน่อยดิ มามานี่มานี่มานี่ อ่าเรียบร้อยไม่ได้อะไร แต่ข้างหลังก็โดนนะข้างหลังอีกฝั่งเขาก็มา ไอ้โนวาเลียถ้าผมเข้าไปเอาตัวหลังอ่ะ เพื่อนต้องเพื่อนต้องเก็บตัวอื่นให้ได้นะฮะ จริงๆผมเข้าไปเก็บไอ้โนวาเลียได้อยู่ฮะ เออสวยเก็บได้ตัวหนึ่งก่อน อืมเฮลเพิร์ด จอเฮดเอามาเลย โอเค โอ้โหเจอโนวาเลียเข้าหน้าเต็มๆ เอ้า อะไรวะน่ะมันโยนเกมแล้วนี่หว่าไอ้จอเฮด ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เคลียร์หลอดไม่เอาอะไรเลยโอ้โหนะครับ จับโยนเพื่อนเล่นเฉย โอเคครับเพื่อนๆก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับชูนะครับตานี้ถึงจะแพ้แต่ผมก็จะลงนะครับเพราะว่า อืมเล่นเล่นโซโล่อ่ะคือแบบมันโอกาสชนะมันน้อยอยู่แล้วนะครับมันต้องสุ่มดวงอ่ะ คือแบบตาเนี้ยเรากดโซโล่มาใช่ไหมอีกฝั่งแบบเล่นโคตรเป็นทีมเลยอ่ะแบบมาด้วยเหมือนมาด้วยกันอ่ะแต่ฝั่งเราแบบต่างคนต่างเล่นนะครับ เห็นแล้วเห็นช็อตเมื่อกี้แล้วแอบแล้วก็ด่าด่าคนอื่นเนี่ยแทนที่แบบเออเล่นเต็มที่ก็พอแล้วไหมอ่ะ